Feedback เป็นยังไงบ้างคะที่เราแชร์ไป
อ๋อ feedback ก็ดีค่ะ เพราะว่าออมรู้สึกว่า คือหลาย ๆ คนให้ความร่วมมือแล้วก็คืออินในเรื่องเนี้ยคือออมก็อินนะออมรู้สึกว่าคือเรื่องสิทธิเสรีภาพอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องที่ไม่น่าเกิดขึ้นแล้วตอนนี้ในการที่คนไทยเราถูกลิดรอนสิทธิเสรีภาพได้ขนาดนี้มันเหมือนคือสำหรับมันเหมือนในหนังอะมันไม่น่ามีอยู่ในเรื่องจริงในปัจจุบันแล้วก็เห็นใจเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะอ๋อไม่กลัวเลยค่ะไม่ได้กลัวเลยเพราะว่ารู้สึกว่าเราก็เหมือน อยู่เบื้องหน้าเรามีคนตามเราและการที่เราโพสต์อย่างเงี้ยคือก็ทำให้เป็นกระบอกเสียงได้เหมือนกันนะคะ
หลังจากโพสต์ข้อความมันมี feedback แปลกๆกลับมากลับหาเราบ้างไหมคะ
มีแฟนๆเตือนหรืออะไรอะไรแปลก
อ๋อ ไม่มีเลยค่ะคือหลายๆคนช่วยกันแชร์มากกว่าแล้วหลายๆคนเข้าใจในสถานการณ์แล้วก็เข้าใจว่า เรื่องแบบนี้เนี่ยถ้าเราเป็นคนไทยด้วยกันเนี่ยเราควรจะช่วยเหลือเรื่องตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นอกจากการเป็นกระบอกเสียงเรามีวิธีอะไรอย่างอื่นที่เขาให้ช่วยอะไรไหม
อ๋อตอนเนี้ยค่ะคือทำอะไรไม่ได้มากไปกว่านี้จริงๆด้วยแบบว่าด้วยเวลาหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเราคิดว่าเฮ้ยถ้าเรามีส่วนช่วยอะไรในเรื่องไหนได้บ้างไม่มากก็น้อยเราก็ยินดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่แรงเลยนะหลายๆคนก็ ออกตัวเรื่องนี้แล้วก็อินแต่ คือมันแล้วแต่อะค่ะว่าบางคนอาจจะsensitive กับเรื่องสัตว์เขาก็จะแบบช่วยเหลือสัตว์หรือคือหลายๆคนก็จะมีความ sensitive ไม่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยแต่หนูรู้สึกว่าเรื่องนี้หนูรับไม่ได้อะไรเงี้ยเพราะไมค์มีลูกหรือเปล่าอะ
เหมือนหลังจากน้อง
หนูว่า <chuckles> หนูเห็นตั้งแต่เขามีลูกนี่เขายังไม่หายไปจากหน้าสื่อเลยนะ
กระแสจิ้นกับเราไงมันเลยเงียบๆไป
แต่เหมือนกระแสของแฟนๆมันเลยดู drop ไปอะไรอย่างเงี้ย
เรื่องลุ้นให้เป็นแฟนกันใช่ไหมคะก็อาจ ก็ต้องยอมรับนะคะว่า drop ไปจริงๆซึ่ง คือถ้าเรามองในมุมกลับกันเนี่ยความเป็นเพื่อนมันชัดเจนเด่นขึ้นมาอะไรเงี้ยก็อาจจะเราก็เคลียร์ในเรื่องตรงนี้ว่าเราก็เป็นเพื่อนกันจริงๆอะไรเงี้ยค่ะ
พอกระแส
เหมือนกลายเป็นว่าไป
drop นี้งานเรา drop ตามด้วยไหมคะ
เออแผน